ก็สวัสดีครับวันนี้ใน Jurassic Blocky แล้ววันนี้ก็มีอัปเดตใหม่ นะ ซึ่งจะเป็นเจ้า Giganotosaurus Remodel เพิ่ง remodel วันนี้เลย แล้วก็อีกมีอีกตัว เทริโนเทริซิโนซอรัส remodel ทำไมภาพไม่ค่อยโหลดวะ
ขอบคุณที่มา
ภาพไม่ค่อยโหลด ปิดย้ายเซิร์ฟแป๊บ อยู่ในเซิร์ฟวีดีกว่า Giganotosaurus โอเค การโจมตีที่หนึ่ง ประมาณร้อยหนึ่งร้อยหก ตัวที่สองน้อยตัวที่สามแรง เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งพันอะไรสองพันหกร้อย เดินช้าสิบสอง speed ยี่สิบสาม อืม ลงเจ้าตัวนี้ราคา สองพัน สองร้อย ห้าสิบ มาตั้ง หนึ่งร้อย สิบแปดคิว สายเป็นแท้ง ก็มีเจ้าเทอรี่อยู่เทอรี่อยู่ตรงนี้ ภาพไม่ค่อยโหลด เออโหลดแล้ว เจ้าเทอรี่ เดี๋ยวอยู่ในคลิปรวมนี่แหละอ่ะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเอาคลิปหน้าดีกว่าเพราะเดี๋ยวข้อมูลเต็ม อ่ะจะ Giganotosaurus ก่อน ไปเริ่ม นี่เลยก็เป็นโมเดลใหม่ของ Giganotosaurus อ่า ซึ่ง มีรอยข่วน ข้างหนึ่งมีรอยรอยอะไรไม่รู้ไม่ทราบ แล้วก็ ขนาดไม่ก็น่าจะเหมือนโมเดลเก่านะ
เราแย่เขานาย
ขนาดเหมือนโมเดลเก่า อืม
ติดต่อคุณได้เป็นล้านวิธีแต่ลักพาตัว
ขนาดเหมือนโมเดลเก่าอะ
นี่เพราะอยากเจอหน้านี่นะคุณว่ามันได้เหรอพันห้าร้อยปีเพียงแค่ฉันกับ
แอนิเมชันนี่ก็โอ้โห ก็ใช้ได้นะ
แต่ฉันไม่ได้
คำรามหนึ่ง อืม
ให้ฉันไปคนเดียวไหม
คำรามหนึ่ง คำรามที่สอง คำรามที่สอง อัพได้ skill มีใหม่ skill ใหม่มีอะไรบ้าง
ดีใจที่ได้เจอ
โจมตีหนึ่ง กาด
เออนั่น
โจมตีสอง
ได้เลย
หัวทุ่ม โจมตีสาม หัวชน
เป็นอีกนานแค่ไหน
โอ้มีเปลี่ยนด้วย
ข้าแมลงใส่กันเนี่ย จะรู้ได้ไงว่านายจะ
มีเปลี่ยนด้วย
เราอีกบุก
ส่วนถ้าไม่ตายนะคนจะรู้แล้ว น่าจะเป็นการพ่นไฟ ให้เป็นการพ่นไฟ เนี่ยกัดแล้วก็ยกขึ้นไปแล้วก็พ่นน่ะ อ่าจะสำหรับจะ Giganotosaurus ซึ่งเหมือนคลิปที่ผมทำ ไอ Giganotosaurus โมเดลเก่าแล้วก็ เอ่อไทรเซราทอปแหละ ก็ตอนแรกกิก้าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ ไม่ค่อย remodel เท่าไหร่ แต่พอช่วงนี้แล้วมัน remodel เรียบร้อยแล้ว เพราะเขา เขาปล่อย teaser มา สรุป T-Rex remodel แล้วก็เห็นเงาเทอร์รี่ remodel ด้วย คลิปหน้าขอเป็นตัวอะไรอีก แต่ผมน่าจะเทอร์รี่แหละ เทอร์รี่ซิโนซอรัสอะ คลิปหน้าขอเป็นเทอร์รี่นะ สำหรับเพียงวันนี้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย